สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ สู่ Tarot Therapy by Tey ค่ะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณค่ะ ในช่วงของเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ เพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะ ไปจนถึง ยี่สิบ พฤษภาคมค่ะ การแบ่งราศีนะคะของช่องเรานะคะจะเป็นไปตามแบบตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะ รับชมนะคะตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ หรือลัคนาราศีนะคะ ก็ทำได้นะคะตามที่สะดวกเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ต้องรับชมกันด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็อาจจะมี ดวงที่ไม่ตรงบ้างนะคะ สลับกันบ้างนะคะ บางคนบางท่านเนาะ มันอาจจะไม่ได้ อ่า ไม่ได้แม่นยำนะคะ เหมือนกับ การดูดวงส่วนตัวนะคะ ถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ ตาม ไลน์ Contact ที่ให้ไว้ในช่อง description นะคะ เรามาเริ่มกันนะคะ ในส่วนของ Moonology นะคะ Moonology ค่ะ ขอหนึ่งใบให้กับชาวราศีพฤษภค่ะ ในช่วงของเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า ค่ะ You are good enough สำหรับชาวราศีพฤษภค่ะ ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้นะคะ Moonology อยากจะบอกคุณว่าคุณน่ะดีอยู่แล้วนะคะ คุณมีความเพียบพร้อมนะคะ คุณรักตัวเองนะคะ ดูแลตัวเองมาได้ดีแล้วนะคะ ความรู้ความสามารถนะคะ อะไรก็เต็มเปี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณกำลังลังเลสับสนวุ่นวายใจนะคะ รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันยังดีไม่พอหรือเปล่า กำลังกดดันอะไรอยู่หรือเปล่าในช่วงนี้นะคะ ขอให้คุณปล่อยวางซะนะคะ ขอให้คุณเชื่อนะคะว่าตัวคุณเองอ่ะมีดีพร้อมดีอยู่แล้วนะคะ อืม ประมาณนี้รักตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เรามาดูกันที่เรื่องของไพ่ทาโร่กันบ้างดีกว่านะคะ ขอไพ่ทาโร่นะคะให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ในช่วงของเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ การงาน การเงิน ความรัก ความสัมพันธ์นะคะ ของทั้งคนโสด คนมีคู่นะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นี้เป็นอย่างไร ไพ่ใบแรกที่คุณได้ค่ะ Six of Wheel นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ช่วงนี้นะคะ การเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะคล่องตัวนะคะ มีเหลือกินเหลือใช้นะคะ ทำบุญทำทานด้วยนะคะ มีเรื่องของการที่ว่าแบ่งปันนะคะ ความสุขนะคะ เป็นตัวเงินหรือสิ่งของนะคะ ให้กับคนรอบข้าง ช่วงนี้ใจดีเป็นพิเศษ มีความสุขเป็นพิเศษเลยนะคะ อืม เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ก็อาจจะดำเนินความสัมพันธ์นะคะ อยู่ในรูปแบบของการเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะ เป็นพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ Justice ค่ะ ใบต่อมา The Hermit ค่ะ Six of Wands Queen of Wheels Seven of Cups Seven of Swords The Sun ค่ะ แล้วก็ The Magician อ้าว หายไปหนึ่งใบนะคะ <laughs> ขอไพ่อีกหนึ่งใบนะคะ เป็นบทสรุปให้กับชาวราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภค่ะ ในช่วงของเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเค เป็น Knight of Wheels นะคะ ราศีพฤษภค่ะที่ผ่านมานะคะ มีเรื่องของการวางแผนกับชีวิตนะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่คุณน่ะวางแผนมาเป็นระยะเวลานานแล้วนะคะ คุณเก็บความลับอันนี้เอาไว้ในใจนะคะ เป็นโปรเจกต์ลับๆนะคะ มีเรื่องของการทำอะไรที่เอ่อซุ่มทำอยู่นะคะ อืม แล้วก็ถามว่ามันประสบความสำเร็จไหม มันก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ การงานเนี่ยอาจจะเป็นเบื้องหลังให้กับใครสักคนหนึ่งอยู่ เป็น backup ให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ไม่ได้ออกนอกหน้า ไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ ไม่ได้ออก เอ่อ ออกกล้องออกทีวีอะไรให้ใครนะคะ แต่ว่ามันก็ทำเงินให้คุณได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ เอ่อ ในเรื่องของการเงินเนี่ย ถามว่าดีไหมก็ดีนะคะ ในบางคนบางท่าน แต่ก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายอะไรที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดด้วยนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องวางแผนเรื่องของค่าใช้จ่ายอย่างระมัดระวังนะคะ ใช้จ่ายอย่างมีสติมากขึ้นนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย หลายคนหลายท่านก็อาจจะเคยเจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ เรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นนะคะ สถานะความสัมพันธ์ไม่ได้มีต่อกันนะคะ แต่ถามว่าไปไหนมาไหนด้วยกันไหมไปนะคะ แต่ ให้ความชัดเจนเปิดตัวกันไม่ได้นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความหวังกับความสัมพันธ์นี้แหละนะคะ ก็พยายามจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงชัดเจนมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่ามันก็อาจจะไปได้ไม่ถึงฝั่งนะคะสำหรับบางคนบางท่านในชาว ชาวราศีพฤษภนะคะ อ่ะ ในช่วงนี้นะคะการเงินค่อนข้างดีนะคะ เรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยก็พยายามจะให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์กันนะคะ บางคนบางท่านก็ไกลกันด้วยระยะทางเลยนะคะ ตัวคุณเนี่ยกำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณกำลังคิดวางแผนนะคะ ที่จะเอ๊ะมีการเดินทางไหมไปพบไปเจอไหมนะคะ หรือกำลังจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีการตัดสินใจที่ชัดเจนตรงไปตรงมาสานสัมพันธ์กันอย่างตรงไปตรงมาเปิดตัวกันอย่างชัดเจนนะคะ ใช้ตรรกะความคิดอยู่นะคะในช่วงนี้นะคะกำลังต้องการเวลานะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมีความมั่นคงหนักแน่นมากขึ้นนะคะเอ่อในเรื่องของฝั่งของตัวเขานะคะ ตอนนี้เนี่ยการงานของเขาค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ มีความสดใสค่ะตอนนี้เขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของตัวเองนะคะ เรื่องของการเงินการลงทุนนะคะ การค้าขายออนไลน์นะคะ การมีชื่อเสียงออกโซเชียลอะไรบางอย่างนะคะ เขากำลังที่จะมุ่งมั่นของเอ่อในเรื่องของเขาในจุดนี้มากๆเลยนะคะ เรื่องของคนที่มีคู่นะคะ ตอนนี้ต่างคนต่างโฟกัสในเรื่องของตัวเองเป็นหลักเลยนะคะ ถามว่ายังคงรู้สึกดีต่อกันไหมเตยว่ายังคงรู้สึกดีนะคะ เหมือนแค่รอเวลามาพบมาเจอได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ เท่านั้นเองนะคะ แต่ช่วงนี้อาจจะพูดคุยสื่อสารกันค่อนข้างน้อยนะคะ ตัวคุณเองจะอาจจะนิ่งๆด้วยนะคะ แต่ถามว่าเขารอการติดต่อจากคุณไหมเขารออยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะไม่จำเป็นต้องรออะไรนะคะ ถ้าคิดถึงก็บอกคิดถึงโทรไปได้เลย เท็กซ์ไปได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานค่ะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ การเงินคุณคล่องตัวนะคะ เรื่องของการลงทุนนะคะ ต่อยอดธุรกิจนะคะกำลังจะดำเนินไปได้ด้วยดีเลยนะคะ สดใสมากๆนะคะ มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ มีช่องทางในการลงทุนนะคะ มีเรื่องของงานเข้ามา offer ข้อเสนออะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญานะคะ ในเรื่องของตัวบทกฎหมายอะไรช่วงนี้ก็กำลังเป็นไปได้ด้วยดีเลยทีเดียวนะคะเอ่อช่วงนี้เนี่ย คุณเนี่ยโฟกัสตัวเองนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นเรื่องของการเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ แล้วก็พยายามที่จะตัดอะไรที่มันรบกวนจิตใจของคุณออกไปนะคะ ตอนนี้กำลังโฟกัสในเรื่องของตัวเอง แล้วก็พยายามที่จะ treat ตัวเองไปในจุดที่ทำให้ตัวเองสบายใจเป็นหลักนะคะ อืม ประมาณนี้สำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้นะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคมค่ะ สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ The Hermit ค่ะนะคะ แล้วก็ Seven of Cups The Magician แล้วก็ปิดท้ายด้วย Knight of Swords นะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภนะ เดือนมีนาคมเนี่ย คุณจะค่อนข้างกลับมาโฟกัสตัวเองแบบเต็มที่นะคะ คุณอาจจะมีเรื่องของการที่ว่าอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ พยายามที่จะหาทางออกนะคะ ทั้งในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนนะคะ เรื่องของการวางแผนอนาคตที่ดีร่วมกันนะคะ เรื่องของแม้กระทั่งเรื่องของการที่จะ เอ่อ สร้างอนาคต ต่อยอดอนาคตของตัวเองนะคะ คุณกำลังหา เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจนะคะ พยายามที่จะเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตนะคะ เพื่อที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยเติบโตไปสู่อีกจุดหนึ่งนะคะ กำลังค้นหาทางออกคำตอบกับชีวิตนะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการสวดมนต์ นั่งสมาธิมากขึ้น มีการเรียนรู้อะไรบางอย่าง มีการเทคคอร์สอะไรเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในแนวลักษณะของการ เอ่อ เกี่ยวกับ Soul Spiritual อะไรแบบนี้ด้วยนะคะ มีเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดด้วยนะคะ อืม เรื่องของอุปสรรคปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความสัมพันธ์อะไรก็แล้วแต่ในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ย หลังจากที่คุณวางแผนอนาคตได้แล้วเนี่ย คุณแบบตกผลึกได้เมื่อไหร่นะคะ คุณจะลุยเต็มที่เลย คุณมีไฟมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ในช่วงประมาณ เอ่อ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมีนาคมเนี่ย คุณจะลุยเต็มที่เลยนะคะ คุณจะเต็มที่กับชีวิตมากๆเลยแหละนะคะ เรื่องของการค้าขายธุรกิจออนไลน์นะคะ หุ้นนะคะ บิตคอยน์นะคะ เอ่อ จะเป็นในเรื่องของ ซื้อมาขายไปอะไรแบบนี้นะคะ การพูดคุยการเจรจานะคะ หรือแม้กระทั่งการศึกษาอะไรใหม่ๆในชีวิตนะคะ คุณจะทำได้ดีแล้วมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ย โอ้โห แบบ เต็มที่กับมันแบบบ้าพลังไปเลยอะค่ะนะคะ อืม ช่วงนี้เนี่ยก็รอเวลาให้ตัวคุณเนี่ยได้ตกผลึกอะไรบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของคุณก่อนเท่านั้นเองนะคะ เรื่องความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ เอ่อ ตัวคุณเนี่ยกำลังที่จะค้นหานะคะคำตอบในเรื่องของความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างอะไรก็ตามที่มันคลุมเครืออยู่ คุณจะหาทางออกเจอนะคะ ในช่วงของเดือนมีนาคม แล้วคุณจะลุยเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้อย่างเต็มที่แล้วนะคะ ขจัดอุปสรรคปัญหาต่อ เอ่อ ออกไปนะคะ แล้วคุณก็จะมองเห็นทางนะคะ ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นี้นะคะ อืม มีเรื่องของการทุ่มเทนะคะ มีเรื่องของการใช้กฎแรงดึงดูดเป็นมากขึ้นนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เอ่อ ในตัวคนโสดเนี่ยนะคะ เตยก็มองว่า ตัวคุณเนี่ยจะกลับมา รักตัวเองแล้วก็โฟกัสในเรื่องของตัวเองมีความเชื่อมั่นมีไฟมีพลังกับตัวเองมากขึ้นนะคะเอ่ออย่างที่ Moonology นะคะเขาบอกคุณนะคะ you are good enough นะคะใช่เลยค่ะนะคะหน้าไพ่เนี่ยใช่เลยสำหรับคำนี้นะคะคุณจะกลับมาเชื่อมั่นมีความมั่นใจกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วคุณก็จะทำหน้าที่ของคุณไม่ว่าคุณจะโฟกัสอะไรอยู่ก็ตามนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภคุณจะทำได้ดีมากปังค่ะพูดเลยนะคะสำหรับเดือนมีนาคมที่กำลังจะเข้ามานะคะเรามาดูกันที่ Angel Answer นะคะเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณเอ่ย สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ Angel Answer อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะในช่วงของเดือนมีนาคม สองห้าหกห้า Look for a sign นะคะอืม คุณน่าจะคอนเน็กกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีมากขึ้นหลังจากที่คุณเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองค้นหาตัวเองใช้กฎแรงดึงดูดเป็นนะคะเข้าหาเรื่องของสัจธรรมธรรมะการปรงชีวิตนะคะ เอ่ออย่างที่บอกไปนะคะคุณน่าจะมีเรื่องของการเติบโตในเรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้นนะคะแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะคอนเน็กกับคุณได้จะสื่อสารกับคุณได้ แล้วคุณจะได้รับสัญญาณบางสิ่งบางอย่างในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะว่าคุณจะไปต่อทางไหนคล้ายๆกับหน้าไพ่ตรงนี้เลย The Magician นะคะคุณจะกลายเป็น The Magician ค่ะคนที่สามารถที่จะเสกสรรอะไรก็ได้นะคะตามที่คุณต้องการนะคะจะเป็นคนที่ คิดอะไรได้แบบนั้นนะคะโอ้ปังนะคะปังมากๆนะคะ Look for a sign นะคะรอสัญญาณนิดหนึ่งนะจ๊ะ เรามาดูกันนะคะที่ Talking to Heaven ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะอยากจะบอกอะไรกับคุณ โซเมทของคุณคนรักของคุณอยากจะบอกอะไรนะคะกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงของเดือนมีนาคม สองห้าหกห้านะคะ เขาอยากจะบอกว่า you have nothing to feel guilty about นะคะสำหรับเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ มันจะต้องมีเรื่องของการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างจริงๆนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะว่าเดินทางไกลไปพบไปเจอใครสักคนหนึ่งแล้วทิ้งบางสิ่งบางอย่างไว้ในอดีตนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาจะเจอเรื่องของความคลุมเครือในความสัมพันธ์นะคะถ้าคุณเลือกแล้วตัดสินใจแล้วนะคะคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่ คุณได้รับสัญญาณนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลมานะคะ ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องเสียใจ ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องกลัว ไม่มีอะไรที่คุณจะต้องรู้สึกผิดนะคะ ขอให้เลือกตัวเองมาเป็นอันดับแรก รักตัวเองเข้าไว้นะคะ เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ เชื่อว่าตัวคุณเองเนี่ยมีศักยภาพมากพอในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ กลับมารักตัวเองเลือกตัวเองก่อนนะคะ มาเป็นอันดับแรกนะคะ ตราบใดที่คุณรักตัวเองเป็นค่ะ คุณจะสามารถที่จะรู้วิธีในการที่จะมอบความรักให้กับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งคนที่คุณรักนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเอ่อ ตรงนี้ต้องย้ำก่อนว่าบนพื้นฐานของการที่ไม่เห็นแก่ตัวเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะ ในช่วงของเดือนมีนาคมนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจนะคะ ด้วยสัญชาตญาณบางสิ่งบางอย่างอะไรก็แล้วแต่นะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นละกันว่าคุณเลือกในสิ่งที่มันคู่ควรกับคุณแล้วนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่ต้องเสียใจในอนาคตแล้ว เพราะคุณได้เลือกกระทำอย่างดีที่สุดแล้วในปัจจุบันนี้นะคะ อืม ประมาณนี้สำหรับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ เตยฝากกดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ subscribe นะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ Tarot Therapy by Tey นะคะ ทั้ง Facebook YouTube นะคะ TikTok แล้วก็ Amarin ที วี ดอท คอม ด้วยนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ